เจอเห็ดอีกแล้วพี่น้องจ๋า ดอกมันเริ่มเฮิ่ม หมานอีกแล้ว พ่อใหญ่นี่หมานขนาด
ออกบ้านมาเจอโลด
จนสิเฒ่า โอ้ เกือบเฒ่าละ
โอ้
โอ้ ปาดถิ่ม ปาดถิ่ม ตัวใดมันแดง ปาดหลายๆ ก็ โอ้ ซ่อมเอาได้ ซ่อมเอาได้หั่น เอาเมือซ่อมอยู่เฮือนก็ได้
Oh my goodness ใหญ่ดอกนี้ นี่ดอกเดียวนี่ก็ได้หม้อหนึ่งละ Oh my god.
งามขนาดเห็ดตัวนี้ เกือบเฒ่า
โอ้ พอดีเต็ม ครับ เต็ม
เต็มถุง ไป
โอเค
ความใหญ่ ได้ผ่าครึ่งพี่น้อง เอาเข้าถุงบ่ได้ Oh my god.
แบ่งครึ่ง
แบ่งครึ่ง บ้า เบิ่งดูหั่น ตัวแบ่งครึ่งแล้วนะ จะผ่าทางในมันงามบ่ ป๊าด เธอเบิ่งขาวงาม พ่อเบิ่ง โอ้โห <laughs> จนได้บี
ซั่นใส่ถุงบ่ได้
คันซั่นใส่ถุงบ่ได้
โอ้ ได้เต็ม
พ่อใหญ่หมานไป ออกเมือบัดนี้นะ
เหลือเฟือแล้วนี่
แต่ตัวนี้อีก
นี่ก็เต็มถุงน้อย นี่ก็ได้หม้อหนึ่งละ
โอ้ย
เครื่องจะขึ้นซะนะ
เมือว่าซั่นสวนกัน อันนี้ก็เอาปะ แล้ว ดอกก็สีงามหลาย
อาทิตย์หนึ่งใหญ่ส่ำนี้
อาทิตย์หนึ่งใหญ่ส่ำนี้
2 อาทิตย์ก็สิใหญ่ใหญ่ คันปะไว้คนสิมาเอาเนาะ
เออ
แคมทาง
ย่ามัน อ่อนๆ ค่อยแซ่บ ใส่มัน ข้างหลังนี้ โอเค เอาดอกนั่นแบบนี้ เอาเบื้องนี้มีสองดอก
ปะไว้ใหญ่ตัวนี้นะ
ปะไว้นี่ คลิปหน้ามาเอาได้ใหญ่ แต่ว่าคือสิบ่เหลือเนาะ เอาไปก่อน <laughs> โอ้ งาม ตัวนี้งาม ป้า งามคัก ใส่ถุงยาง
ได้หม้อหนึ่งแล้วเด้
หนึ่งจิ้มแจ่ว หนึ่งจ้ำแจ่ว โอ้ งามเนาะ ตัวนี้เนาะ แบบซี่แหละข่อยมักนะ
มันยังอ่อนอยู่
ใส่เบิ่ง ผู้ใดเก็บนี่ ตัวนี้ยังอ่อนๆ โอ้ ตัวนี้ก็งาม อ่อนๆ พอดีกินเนาะ คันปะขึ้นอีกทิศหนึ่งก็สิใหญ่ขึ้นกว่านี้เด้
ยังอีกสามดอก
มึงดู ได้สองดอก เบิ่ง งามเนาะ เฮ้ย ข้างหลังมันมึงดู ขาวจั๊วะ โอเค ยังอีกสามดอก ปล่อยเพิ่นใหญ่ก่อน หนึ่ง สอง มีข้างนี้อีก สาม ปล่อยให้เพิ่นใหญ่ขึ้นกว่านี้จักหน่อยก่อนเนาะ